สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผม สมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์ วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์ บทที่ 19 ข้อ 1 ถึง 10 ด้วยกันครับ
วิวรณ์บทที่ 19 ข้อที่ 1 ถึง 10
หลังจากนั้นข้าพเจ้าได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงของมหาชนที่ดังสนั่นอยู่ในสวรรค์กล่าวว่า ฮาเลลูยา ความรอด พระสิริ และฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้าของเรา เพราะการพิพากษาของพระองค์เที่ยงตรงและยุติธรรม พระองค์ทรงพิพากษาหญิงแพทย์สยาตัวเอ ผู้ทำให้แผ่นดินโลกเสื่อมทรามด้วยการล่วงประเวณีของนาง และพระองค์ทรงแก้แค้นหญิงคนนั้นในเรื่องโลหิตของบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ คนเหล่านั้นร้องอีกเป็นครั้งที่สองว่า ฮาเลลูยา ควันไฟของนครนั้นพุ่งขึ้นตลอดไปเป็นนิจ และพวกผู้อาวุโสทั้ง 24 คน กับสิ่งมีชีวิตทั้งสี่ก็ทรุดตัวลงนมัสการพระเจ้า ผู้ประทับบนพระที่นั่งและร้องว่า อาเมน ฮาเลลูยา และมีเสียงออกมาจากพระที่นั่งว่า ผู้รับใช้ทุกคนของพระเจ้า และบรรดาคนที่เกรงกลัวพระองค์ ทั้งคนเล็กน้อยและคนใหญ่โต จงสรรเสริญพระเจ้าของเรา แล้วข้าพเจ้าได้ยินเสียงเหมือนอย่างเสียงมหาชน เหมือนอย่างเสียงน้ำมากหลาย และเหมือนอย่างเสียงฟ้าร้องกึกก้องว่า ฮาเลลูยา พระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงครอบครองอยู่ คือพระเจ้าของเรา ผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ขอให้เรายินดีและเปรมปรี และถวายพระเกียรติแด่พระองค์ เพราะงานอภิเษกสมรสของพระเมสสโปดกมาถึงแล้ว และเจ้าสาวของพระองค์ก็เตรียมตัวพร้อมแล้ว และโปรดให้เจ้าสาวสวมใส่ผ้าป่านเนื้อละเอียด มันระยับและสะอาด เพราะว่าผ้าป่านเนื้อละเอียดนั้น คือการประพฤติอันชอบธรรมของธรรมิกชน และทูตสวรรค์องค์นั้นบอกข้าพเจ้าว่า จงเขียนลงไปว่า ความสุขมีแก่คนทั้งหลายที่ได้รับเชิญมาในงานเลี้ยงอภิเษกสมรสของพระเมสสโปดก และท่านบอกอีกว่า ถ้อยคำเหล่านี้เป็นคำที่สัตย์จริงของพระเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็ทรุดตัวลงแทบเท้าของท่าน เพื่อจะนมัสการท่าน แต่ท่านกล่าวกับข้าพเจ้าว่า อย่าทำแบบนี้ เราเป็นผู้ร่วมรับใช้เช่นเดียวกับท่าน และพี่น้องของท่านที่ยึดถือคำพยานของพระเยซู จงนมัสการพระเจ้าเถิด เพราะว่าคำพยานของพระเยซูนั้นเป็นหัวใจของการเผยพระวจนะ
ถ้อยคำของพระเจ้าตอนนี้ ข้อสำคัญอยู่ในข้อที่ 4 และพวกผู้อาวุโสทั้ง 24 คน กับสิ่งมีชีวิตทั้ง 4 ก็ทรุดตัวลงนมัสการพระเจ้า ผู้ประทับบนพระที่นั่ง และร้องว่า อาเมน ฮาเลลูยา พระธรรมของพระเจ้าตอนนี้เป็นสิ่งที่อัครสาวกยอห์นได้สัมผัสหลังจากที่ท่านได้เห็นการพิพากษาของพระเจ้าต่อพฤติกรรมและการกระทำของนครใหญ่ ยอห์นเองได้เห็นหญิงแพทย์สยาผู้ที่ทำให้แผ่นดินโลกเสื่อมทรามลงและเข็นฆ่า ข่มเหงบรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้า ในข้อที่ 10 หลังจากที่อาจารย์ยอห์นได้เห็นในข้อที่ 10 บอกว่าเขาเองกำลังจะก้มกราบนมัสการทูตสวรรค์แต่ทูตสวรรค์บอกว่า ได้สั่งห้ามเขาไว้และพูดว่าจงนมัสการพระเจ้าเถิด จงนมัสการพระเจ้าเถิด คำว่าจงนมัสการพระเจ้าเถิดคำว่านมัสการ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า worship ภาษากรีกบอกว่า proskuneo มีความหมายว่าจงทำมีความหมายหรือมีเส้นทางภาษาว่าจงทำเดี๋ยวนี้จงทำทันที จงนมัสการพระเจ้าเดี๋ยวนี้และทำทันที ถ้ายังไม่ทำจงทำเลย การนมัสการเป็นท่าทางที่แสดงออกมาจากภายในซึ่งต้องมีพฤติกรรมที่เป็นรูปธรรมเป็นการกระทำที่สื่อออกมาถึงการเคารพเทิดทูนให้เกียรติสูงสุด แสดงออกถึงการยอมแพ้ยอมจำนน ซึ่งสิ่งที่เราเองจะพบได้ในพระธรรมตอนนี้ก็คือเมื่อผู้อาวุโสทั้ง 24 คนและสิ่งมีชีวิตทั้ง 4 พวกเขาเองได้ทรุดตัวลงก้มกราบต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า การนมัสการพระเจ้าจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทั้งผู้ถูกนมัสการและผู้นมัสการต้องเผชิญหน้ากัน มีความหมายว่าเรากับพระเจ้าต้อง พบกัน การนมัสการพระเจ้าจึงเป็นการแสดงออกอย่างเป็นรูปธรรมเมื่อผู้นมัสการตระหนักรู้ว่าตนเองตอนนี้กำลังอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและยอมรับและต้องการที่จะให้เกิดความโปรดปราน มีความพึงพอใจ ของพระเจ้ามาสู่ชีวิตของตัวเอง คำถัดมาที่เราเองต้องเรียนรู้ก็คือคำว่าอาเมน คำคำนี้มีความหมายว่า อย่างแท้จริงอย่างแน่นอน เพื่อยืนยันสิ่งที่กำลังจะสื่อสารตามมาเป็นความจริงว่าเป็นความจริง เมื่อคำนั้นถูกใช้ในการเริ่มต้นพูด แต่ถ้าคำว่าอาเมนอยู่ท้าย ของสิ่งที่สื่อสารออกไปจะมีความหมายถึงการยืนยันเห็นด้วยขอให้เกิดขึ้นตามนั้นขอให้เป็นไปตามนั้น และคำสุดท้ายคือคำว่าฮาเลลูยา คำคำนี้มีความหมายเพื่อสื่อสารถึงอารมณ์ความรู้สึกในการยกย่อง ในการโอ้อวดในการทำให้เด่นชัด ทำให้เกิดการเจิดจรัส ทำให้เกิดการเชิดชูมีอารมณ์ความรู้สึกเทิดทูนยอมรับ และตระหนักถึงคุณความดีของพระเจ้า รวมถึงชื่นชมกับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำและในสิ่งที่พระเจ้าทรงเป็น จากพระธรรมตอนนี้ เราได้เห็นการนมัสการ ในสวรรค์ พระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ทำให้เราเองได้ทำให้เรารู้ว่ามีเสียงมหาชนมากมายดังสนั่นอยู่ในสวรรค์ว่าฮาเลลูยา นั่นเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกของมหาชนในสวรรค์ที่ตระหนักรู้และซาบซึ้งถึงสิ่งที่พระเจ้าได้ทรง เป็นและทรงกระทำ ประสบการณ์ของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นที่มีกับพระเจ้าทำให้เขาเหล่านั้นสะท้อนออกมาด้วยคำพูดว่าฮาเลลูยา การพูดคำคำนี้ จะต้องพูด ออกมา เพราะมีเหตุ มีสาเหตุที่ทำให้เขาเองรู้สึกตระหนักมีประสบการณ์ทำให้เขาเองรู้สึกอย่างรู้และซาบซึ้งถึงความดีงามของพระเจ้าทำให้เขาพูดคำว่าฮาเลลูยาออกมา เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็น ในสวรรค์ในเวลานั้นเมื่อเกิดการลงโทษ คนเหล่านั้นเมื่อเห็นการยุติธรรมของพระเจ้าเห็นความชอบธรรมของพระเจ้าเห็นการตอบแทนอย่างยุติธรรมของพระเจ้าต่อบาบิโลนต่อหญิงแพทย์สยา เขาเห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่กอบกู้ชีวิตของเขาให้รอดพ้นเมื่อเขาตระหนักรู้และซาบซึ้ง และเห็นถึงเกียรติสิริของพระองค์เขารู้สึกถึงพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงน่าเกรงกลัวน่าเกรงขามและตระหนักรู้ถึงอธิปไตยแห่งการครอบครองเพียงพระองค์เดียวซึ่งไม่มีสักสิ่งหนึ่งที่พระองค์ทรงกระทำไม่ได้ สิ่งที่พระองค์ทรงเป็นและทรงทำในเวลานั้น ทำให้พวกเขาร้องคำว่าฮาเลลูยา และเมื่อเขาเองต้องเผชิญกับพระเจ้าสิ่งที่เขาแสดงออกมาเป็นการกระทำคือทั้ง 24 ผู้อาวุโสและ 4 สิ่งมีชีวิตต่างทรุดตัวลงและก้มกราบ และพูดคำว่าอาเมนฮาเลลูยา การกระทำอย่างนั้นเป็นการยืนยัน ในสิ่งที่ฝูงมหาชนฝูงชนหรือมหาชนเสียงเหล่านั้นที่พูดว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ยังไง พวกเขาเองพูดคำว่าอาเมนมีความหมายว่าแน่นอนพระองค์เจ้าข้าเป็นอย่างนั้นจริงๆและเขาเองก็อดที่จะ สรรเสริญเทิดทูนยกย่องพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์เป็นและสิ่งที่พระองค์ทำไม่ได้จึงร่วมใจกันกล่าวคำว่าฮาเลลูยาออกมาอีกครั้งหนึ่ง ทูตสวรรค์ได้บอกว่าจงเขียนลงไปว่าความสุข มีแก่คนทั้งหลายที่ได้รับเชิญมาในงานอภิเษกสมรสของพระเมสสโปดก วันนี้เราได้นมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ บนโลกใบนี้ แต่หากเรามีโอกาสที่จะเข้าไป นมัสการพระเจ้าในพระวิหารที่พระองค์ทรงประทับอยู่ มันจะยิ่งใหญ่และสุดบรรยายยังไง ที่สำคัญ การปรากฏตัวของเรา ในสวรรค์ ที่จะมาถึงอีกไม่นานเนี่ยนะครับ เราจะอยู่ในฐานะ เจ้าสาวของพระคริสต์ ซึ่งจำเป็นที่เราต้องสวมชุดให้เหมาะกับงานแต่ง ซึ่ง ต้อง ถักทอชุดของเราต้องถักทอไปด้วยเส้นใยแห่งการเชื่อวางใจเชื่อมั่นศรัทธาในพระเยซูคริสต์และถูกประดับด้วยเลื่อมเงาเพชรนิลจินดาอัญมณีแห่งการเชื่อฟังด้วยการประพฤติอันชอบธรรม พี่น้องที่รักครับคำถามที่เราต้อง ถามวันนี้ เราเคยนมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริงไหม หลายคนเมื่อเวลาเริ่มนมัสการเขาพูดคำว่าฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา แต่คำถามก็คือว่าที่เขาพูดฮาเลลูยา เขาพูดเพราะอะไร ถ้าเขาพูดเพราะเขาตระหนักถึงพระคุณของพระเจ้าถ้าเขาพูดเพราะเขาเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าแต่มีหลายคนนมัสการพระเจ้า โดยใช้ภาษา ฮาเลลูยาที่ไม่มีความหมาย และเมื่อเราเองพูดคำว่าอาเมนเรากำลัง บอกว่าสิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้เป็นความจริงอย่างแท้จริง หรือเปล่า ทุกครั้งที่พระเยซูคริสต์จะตรัสพระองค์พูดว่าเราพูดความจริงแก่ท่านว่า ตรงนั้นแหละ ภาษาเดิมกำลังพูดว่าอาเมนอาเมน กำลังบอกว่าสิ่งที่พระองค์จะพูดต่อไปนั้นเป็นความจริงแน่ๆเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ในการนมัสการเมื่อเราเองได้ยินคำอธิษฐานเราเห็นด้วยเรายืนยันเราต้องการให้เป็นไปตามนั้นเราเองได้พูดอาเมนอย่างนั้นหรือเปล่าจากใจจริง พี่น้องที่รักครับวันนี้ เราต้องถามตัวเองว่า เรากำลังให้เกียรติพระเจ้า ด้วยท่าทีที่แท้จริงไหม คำว่านมัสการพระเจ้าไม่ได้เกิดขึ้น ที่โบสถ์เท่านั้นเพราะนอกโบสถ์เราก็พบพระเจ้าด้วย และในเวลานี้ที่เราเองกำลัง ดูรายการ CGN TV เราก็อยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าด้วย ดังนั้นเมื่อเราอยู่ต่อเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเราจึงควรจะมีท่าทีแห่งการนมัสการคือยอมรับเกียรติและยอมจำนน ต่อพระองค์ พี่น้องที่รักครับคำถามที่สองที่เราต้องถามก็คือว่าเราพร้อมที่จะปรากฏตัวต่อหน้าบัลลังก์ของพระเจ้าไหม และชุดแต่งงานของเรา ทำมาจากอะไร จงระวังให้ดีพระเยซูคริสต์เคยเตือนเราไว้แล้วว่าหากเราไม่ได้สวมชุดให้เหมาะกับงานเราจะถูกไล่ออกไปนอนกับสุนัข นอกเมือง อยู่ที่นั่นด้วยการทุกข์ทรมานขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ชุดของเราเต็มไปด้วยพฤติกรรมที่เชื่อฟังไหม วันนี้เรากำลังถักทอและเตรียมชุดแต่งงานของเรา ด้วยการประพฤติด้วยการเชื่อฟังเพื่อวันนั้นเราเองจะพบพระองค์อย่าง ไม่ต้องอายอย่างสมเกียรติสมราศี ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระองค์เจ้าข้าขอยกโทษให้แก่พวกเราหลายครั้งเราใช้คำว่าฮาเลลูยา เพียงแค่ คำพูดที่สวยงาม ก่อนที่จะพูดอะไรต่อมิอะไรต่อพระองค์ วันนี้ขอให้คำว่าฮาเลลูยาที่ออกจากปากของเราจะเกิดจากความรู้สึก ความคิด ความรู้สึก ที่ตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ คุณความดีของพระองค์การกระทำของพระองค์ ขอช่วยให้เราเองจะใช้คำว่าอาเมนเป็น เพื่อยอมรับและยืนยัน ต่อสิ่งที่เราเองได้ทูลต่อพระองค์ และเห็นด้วยกันกับพระองค์ และอยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น ขอให้การนมัสการของเราจะไม่ได้อยู่ในชั่วโมงนมัสการ ที่โบสถ์ในวันอาทิตย์เท่านั้น แต่ขอให้ทุกๆการใช้ชีวิตของเราเป็นการยอมรับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพื่อทำให้พระองค์พอพระทัย เพื่อทำให้พระองค์ยิ้มได้ พระองค์เจ้าข้าขอช่วยพวกเรานั้นจะนมัสการพระองค์ด้วยการกิน ด้วยการพักผ่อน ขอให้เรานมัสการพระองค์ ด้วยการหยุดพัก เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราทำด้วยท่าทีแห่งการยอมรับเกียรติของพระองค์ นั่นก็ทำให้พระองค์พอพระทัย เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้พวกเราเองนั้นได้นมัสการพระองค์ด้วยการทำงานรับใช้พระเจ้า ด้วยการตระหนักรู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นกำลังทำให้พระองค์ ชื่นใจ เราจึงขอมอบพี่น้องและมอบซึ่งกันและกันไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน